สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเอชตี้สไตล์นะครับ วันนี้อยู่เกมของ Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel ในเกมที่ชื่อว่า Skywars ครับ วันนี้อยู่กับคุณน็อตที่ ไอ ดี เกิดเฮ้อะไรก็ไม่รู้ ซื้อใหม่แม่งเลย ใช่ไหมน็อต
ตังค์ไม่มีอยู่ด้วย
เออเออบล็อกมาเพื่อน
ตัวเล่นที่เพื่อนเราแพ้วะ
คือแบบ ฮะ
มีคนมาว่ะ
มาเหรอวะ
ก็เสียละ
มาไหมน็อตมาวะมาวะ มาวะ
เอออย่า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 จะตกเหมือนควายระวังระวังระวัง
น็อตน็อตเอาบล็อกมาก็ได้มา เออ
นี่เอาไป เรามีของ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตกเกือบตกมันลื่นมันลื่น
ระวังเองระวังระวังนะระวัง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 
บวกมา อื้อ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 
ขอดาบไปสัก
อื้ออื้อ
กูขอดาบกูขอดาบโอเคเฮ้ยมีคนมาว่ะ เฮ้ยเรา
น็อตมีลูกธนูไหมวะ
มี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 
เออเออเอาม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 า
เอกเอานี่ไปด้วย
เอออ้าว เอ้ยลูกธนูเอ้ยไม่เด้ง เอามาแล้วมาแล้ว มาว่ะมาว่ะ
เฮ้ยกูเสียว
น็อตน็อตใจเย็น
เฮ้ยมาว่ะ
มาแล้วน็อต
เลยเหรอ
เฮ้ยเกือบโดนพลาด โอเค
เอก
น็อตเอานี้ไป เอาไป
อะไรไม่เอา
เรามีของดีกว่านั้น มีทางไหมวะน็อตโอ๊ยชิป เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันยิงมาจากไหนวะคอ
จากไหนวะ
จากไหนวะ นั่นไงเห็นละ
ไปกลางไหม
เออระวังระวังมัน มึงนี่ระวังระวังอย่าไปดีกว่า
โอ้โหเถื่อนหน้าดูเลยกลางเนี่ย
เพราะว่าเคยคือเรา
นอกจากเราต้องไปลุมมันอะ
ระวัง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 มันมันเห็นเรามันเห็นมันเห็นมันเห็น
นอกจากเราต้องไปลุมมันอะเถื่อนแน่เลยแล้วว่า โดนหมดเลย
เอกไม่ดาบเอกไม่ดาบ
อุ้ยเข้าแค่เอ้ยไม่เถื่อนมาน็อต ธนูเข้าไปไม่กี่ damage เอง เอ้ยประมาณสาม damage
เฮ้ยเอกระวังนะ เฮ้ยระวังระวังพี่ชิงเราชิงเราเอ้ย
รู้สึกมันจะไม่มีอันนั้นว่ะโอ๊ย
เอ้ยระวังระวัง บอกแล้วอ้าว
<laughs> อ้าว มี bug เล็กน้อยเอาดูครับดูคุณน็อตอ่ะ จัดมาน็อต
เดี๋ยวดูเลย
เอื้อตามตามกัน
นั่นไง เนี่ยบอกแล้วที่ชุดล้อแม่งโคตรโหดอ่ะ
เออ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 
อ๋อ
เอาสักสาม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 ตอนเนาะ เอาตอนที่สองแล้ว
แล้วก็โซโล่หนึ่งตัดจบด้วยโซโล่
เอาจัดไปมันจัดจบด้วยโซโล่เรนเดอร์นี้ยาวแน่กู งานหยาบแล้วกูด่านเดิม
ยาว จากเดิม
ไอ้ห่าน
สายกูก็โคตรโหดเลย
เปลี่ยนไหมไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ ขี้เกียจ
เดี๋ยวกูขี้เกียจ
ลงหมดแหละเอาแบบเรียวๆเพื่อนเอาแบบเรียวๆ
เอกกูรู้ว่าต้องการดาบ
ดาบดาบจัดมา เอานี้ไป ชุดเกาะเฮ้ยชุดเกาะอยู่ด้านล่าง ต้องการดาบดาบแล้วก็
เนี่ยแบบ นี่ทาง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 
อยู่ไหนวะ โอเค เอ่อ
แล้วก็บล็อก
บล็อกเรามีแล้ว
เตีย อาหารอาหารฟองหมด
น็อตดูให้หน่อย
ไปกลางเหรอ
เออ
เที่ยแหละอ๋อ โอ้โห
อุ้ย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 กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ
มองไหนไป โอ้ยเหี้ย เด็กอ้วน
น็อตไป เออดัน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 มันดันมัน อือ ลากไร
เราของไอ้นั่นไปไหนมาแล้ว
เนี่ยเยอะแยะเลย
มาว่ะ
มาวะมาวะ มาวะ มาวะ
เอาไอ้เชี่ยหัวยิงไอ้
ใครมาเอ้า ตายเหรออ๋อนึกว่าตกใจ
กูยิงไอ้ไอ้เหี้ยนั่นแล้วเสือกไปยิงโดนอีกก่อน
น็อตน็อตเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเบรกไม่ทัน
เอกดูหลังให้กัน
นายอ่ะดูหลังให้เรา
อ้าวน้องนายไปไหน
โอ้ยเอือกเอือก
อ้าวเฮ้ยนายนาย นายนายไปอีกฝั่งเหรอ
ไม่เป็นไรแพ้สามเว้ยแพ้สาม เฮ้ยแพ้สองแพ้สามทุยแพ้สองเอาน็อตน็อตดูดิไหวไหมไหวไหม
อ้าวทำเอฟซี
มึงใช้อะไรตีวะ มึงใช้อะไรตีวะนั่นน่ะ สุดยอดมากโอ้โหดาบมึงมีดาบ enchant ไม่บอกเราไอ้ห่านไปเลยไปเลยไปเลยยาวไปยาวไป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 รัวๆเลย
มัน โอ้ ยาวไปยาวไป
ยาวไปยาวไปไงห่าน ผ่านผ่านต่อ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 ผ่านผ่าน ผ่านผ่านเร็ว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 ยัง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 
เห็นแล้ว
ยัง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 พอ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  เอ้ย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 โอ้ยตาย
เออ
ไปโซโล่สักตารอบสุดท้ายเว้ยโซโล่รอบสุดท้ายดูดิฮะแพ้สองรอบ
จะรอด
มึงว่าแพ้รอบสุดท้ายนี้เครียดเลยกู
กูโซโล่ว่าน่าอยู่แล้ว
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ดูพอตีซี เดี๋ยวมัน อ๋อ
สายนี้ ถามว่ากระจอกไหมเหรอ ไม่แน่นะ เพราะของในนั้นเท่านั้นแหละ นี่นั่นแหละ บอกแล้วของในนั้นอ่ะ โอ้ยอะไรวะยาเวลทั้งนั้นเลยวะ มี เอ้าไอ้ห่าน เครียดเลย
โอ้ยแหละ โอ้ยเป็นไรเนี่ย
เครียดเลยกู
ทำไมวะ
ดาบไม่มีไอ้ห่าน
เอาไป
แต่ full diamond แต่ว่า ดาบได้แต่ดาบหิน enchant ว่ะ เออเออเอาใช้พังๆแล้วกัน
อยากอยู่ในใช้ก็ดีไม่เหรอวะ
มง ป้อง เฮ้ยดาบหิน enchant ก็โหดได้ถ้า พี วี พี เป็น
ทำไมคนอื่นเขาไปกัน
ฮึ ไปกลางกันแล้วเนี่ย ไอ้อะไรเธออะ ไอ้ห่านชิปหาย ดู
กินแล้วไม่มีลูก
เอ้ยมันแหลกวะมันแหลกวะมันแหลกวะเอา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 วะเอ้ย
เดี๋ยวไม่เอา
อยู่ได้อะ
อ่า
เฮ้ย คงไม่รอดหรอกดาบหินกับดาบเพชรอะ ไม่เดี๋ยวมันต้องมีล้างมือเว้ยล้างมือไม่ไหวไม่ไหว
อ๋อ
เฮ้ยมันไม่น่าสักตามันเป็นไปไม่ได้เว้ย ดูดิน็อตจะยังไงวะน็อตยังไงวะน็อต โอ้ยโอ้ยเฉียวเฉียวเว้ยเฉียว น็อตไปกลางเลย เชื่อเราวิ่ง
ไม่
วิ่งไปก็ถึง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 
อ่าอ่ากูไม่ได้หรอกไอ้หยอก
เนี่ยฮ่าฮ่า ไปกลางด้านล่างเลยเชื่อเราไม่มีใครแต่ไม่รู้มีของไหม
อยากว่ะ
มันจะมีของไหมแค่นั้นแหละเอ้า บ่อน้ำมันเปลี่ยนใหม่แล้วมีไหมว่าของ
เนี่ยเธอคือเฉยให้อาร์มฮะ
มีอะไรบ้างวะ โอ้โหแก๊ปอร่อยเลย น่าน่า เอ่อ God of Hell เอาเอาฟาร์มฟาร์ม ไม่มีใครมากลางหรอกเพื่อน
งั้นกูก็รอ
เฮ้ยมีอะไรสองคนว่ะสองคนอยู่ขอบขอบ อีกคนนึงอยู่ที่ฐานอีกคนนึงอยู่ขอบว่ะมันจะมันไหลไปเรื่อยๆแต่ full diamond เลยนะ
ไป
สองคนมาแล้วสองคนมาแล้ว อยู่ไหนว่า อีกคนนึงมีเบฟด้วย บอกไว้เถื่อนแน่อ้าว
มีทำไมวะเบส
เอาแล้วมาสู้แล้วน็อตขึ้นมาขึ้นมาน็อตมาลัดลัด น็อตขึ้นมา
เออ
มันมีตัวหนึ่งอ้าวตายเหรอ เมื่อกี้ใช่ไหมน็อต
ไอ้เบฟเลย
เฮ้ยไม่มันต้องมี แก้แก้มือรอบสุดท้าย
ไอ้เหี้ยมีโคตรโคตรโหดอ่ะกูเดินอย่างเท่ค่ะไอ้เบฟเบฟ
เนี่ย ว่าไหนบอกว่าสามคลิป
เบฟเบฟมาจากไหนไม่รู้
ทำไมวะ
ไอ้เบฟยิงจากไหนไม่รู้
ก็บอกแล้วศัตรูมันมีเวฟ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว fishing rod
โอ้มาจากไหนไม่รู้แม่งเออ
อย่าเครียดเลย
เฮ้ย
อย่าทำแบบนั้นเลย
ว่าไก่ กูว่าไก่แล้วนะกูขึ้นไปได้นะ
มึงไก่หรือมันไก่วะ
แต่ไม่ได้ ไม่รู้เลย
เออไม่แน่เหมือนกันวะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เมื่อมีปาปริก้า มันเกี่ยวไหมนะปาปริก้าเนี่ย
ไม่เกี่ยว
โมง โอ้ยกลางนี่คนเยอะมาก โอ้ยตก
โอ้ยอยากมา
ตก
โอ้ยยังไง จบไปไง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นการโชว์แป๊กก็พอแล้วขอบคุณมากครับ